งานครบเครื่องกัญชาและเสน่ห์ยาสมุนไพร 17 ถึง 21 มีนา 64 ที่พาราไดซ์เข้าไปชมกันครับ มีอะไรกันบ้าง น่าสนใจครับ เนี่ยครับ ต้นกัญชาครับ ผมก็เพิ่งเห็นครั้งแรกนะครับ ต้นกัญชาจริง ๆ เนี่ยครับ โอ้โห สวยครับ ก็ยังปลูกเองไม่ได้นะครับผิดกฎหมายครับ
เมืองที่ชาวพัทลุงได้รวมเป็นชุมชนในการที่จะทำพิธีกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่อง
ก็มาชมกันครับ มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง ก็เอากัญชามาเป็นส่วนผสม มาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ใช้ทั้งเครื่องสำอางอาหารการกินอร่อยครับ
ปรัชญา
ใช้ใบกัญชาเป็นชา
สมัยของ
ใช่ค่ะ
พระเจ้าเสือ
แล้วผสมชาจริงป่ะไม่เลย
นะครับ มี
ใช่เลยใบกัญชาอย่างเดียวเลย
ใบกัญชา
เจ้าชายสององค์จาก
ล้วนๆเลยเหรอ อ๋อ
กรุงศรีอยุธยาได้ไปเรียนวิชาที่นั่น ชื่อว่ามันก็แสดงถึงความเป็นนักเลงและก็สามารถที่จะให้เพื่อนรู้ว่าจันก็มีความสามารถในการขโมยวัวมันจะมีภรรยาหลายคน
อันนี้ก็มีส่วนผสมเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็มีส่วนผสมของกัญชา
จะมีภรรยาหลายคน
ใช่ค่ะ
เยอะไหม
ก็ตามปริมาณที่ทานกับส่วน
ก็ในเรื่องนี้
แล้วมันจะช่วยอะไรให้เป็นตัวยาอะไรอ่ะ
จากที่ผม มีโอกาสได้ทำตำรา
มีส่วน
ถ้าเป็นพวกผมก็ลดการอักเสบของของ
ของ ร่วมกับ
อ๋อ
ของ
มหาวิทยาลัย
ของเส้นผม
ของเส้นผม
ทักษิณ
ป้องกันผมหลุดร่วง
และก็ของ กอง
อืม
ป้องกันรังแค
ภูมิปัญญาการแพทย์แผน
อืม
ถ้าเป็นตัว oil ตัวเนี้ยค่ะทาที่ผิวก็ช่วยเอ่อมีวิตามินอ e, ช่วยนำพาให้ความชุ่มชื้น
ไทย ก็ได้เจอว่า ในร้อยแปดตำรับของ
อืม
ค่ะแล้วก็ช่วยป้องกันการแห้งกร้านแล้วก็ให้ผิวเนี่ยผิวเนียนขึ้น
ยากัญชาของภาคใต้หรือว่าตักศิลา
อืมแล้วตัว
ทีนี้ก็
เมืองลุง
บนน่ะ
mouth spray
จะมียาสมุนไพร
mouth spray ก็เป็นพวกเอ่อระงับกลิ่นปากด้วยค่ะ
ที่ มีเป็นส่วนผสมของกัญชาอยู่
แล้วก็ช่วยลดการอักเสบในช่องปากและฟัน
ตัว
ชื่อ
ค่ะ
บนน่ะ
ว่า
ตัวบนก็เป็น shower gel ค่ะ
ในร้อยแปดตำรับ
อ๋อไว้สระผม
shower gel เป็น
เนี่ยวันนี้จะยกมา
ไม่ค่ะ เป็น
เอา
shower อาบ
เรื่อง
อาบ
ยาของ
น้ำครีมอาบ
น้ำ
พลังเสือนะครับ
น้ำบำรุงผิว ให้ผิวเนียนนุ่มค่ะ
พลังเสือเนี่ยจะประกอบไปด้วยสมุนไพรสองตัว
ดีครับนี่มาจากไหนอะประเทศเจ้าเอ่อ
เอ่อ
ก็
จังหวัดอะไรอ่ะ
มาจากเทพทองโอสถค่ะ
คือ คนดียำ
เทพทองโอสถ
มาจากสมุทรปราการ
และ
อ๋อ
ค่ะ
ก็ใบกัญชา
สมุทรปราการอ๋อ ดีนะครับ
ทีนี้
ได้ค่ะ
อาจจะมีแต่เนื้อไม้ไม่มีแก่นก็ได้
ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่ามีส่วนผสมกัญชาทั้งนั้นแหละครับอืม
อาจ มันสิ่งแวดล้อมจะอยู่ที่ภูเขาหินหรือว่าภูเขาดินนะครับ
ที่ยินเสียงนั้นก็มีการสัมมนาให้ความรู้เกี่ยวกับกัญชานะครับ
นะครับ สมมติว่าเรานั่งรถตัวหรือว่าขึ้นเครื่องบิน เราจะไม่ต้องกังวลในเรื่องกฎหมายครับ เพราะว่าทำถูกต้องตามกฎหมายทุกประการนะครับ ที่ผมมานำเสนอก็คือเราเป็นส่วน
ยาค่ะ แล้ว
เอา
ของ
ก็ยา
มาเอามาดองเหล้า
กัญชา
ใช่ค่ะ แล้วก็ยา
เพื่อ
และก็
จันกันนะ
ยาที่นำเสนอ
เพื่อเพื่ออะไรกินแล้วเป็นยังไง
อ่า
เอ่อช่วยบรรเทาโรคเกาต์ค่ะ
ครับ
อ๋อโรคเกาต์เหรอ
แล้วก็ใช่
อ๋อ uric acid เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะ
ครับ
เรื่องสมรรถภาพทางร่างกายแล้วก็ทางเพศเนี้ย
ทางเพศด้วยไอเหมือนกับ
ค่ะสำหรับผู้ชายนะคะ
มากระทืบโลงเลยนี่เหรอ
ครับมีกำลัง
คล้ายๆแต่แรงกว่า
เหรอแรงกว่าด้วย
ใช่เหมือนไวอาก้า
โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ต้อง ได้การครับเพราะว่ามา
ใช่ อ๋อเหรอ
จะต้องมีส้มหลายชนิดเข้าไป
แล้วรสชาติจะเป็นไงอ่ะ
เป็นส่วนผสมเป็นหลัก
อ่า
ข้อภูมิปัญญาการ
เรียกอะไรนะเอาใหม่เลย
เป็นลำไยเป็นน้ำลำไยใบเตยครับ
หน้า ลำไย
ต้มใส่กัญชา
ลำไยใบเตยผสมกัญชานิดหน่อย
ใช่ครับ
ทำให้มีกลิ่นน่ารับประทานมากขึ้น
ใช่
โอ้โห สุดยอด เรียกอะไรบาร์บีคิวใช่ไหม
ครับ
บาร์บีคิวเนื้อก็ผสมใบกัญชาตอนหมักเลยนะครับ ในในซอสก็มี นี่ซอสหรือว่าซูกิยากิอ่ะ
เป็นสุกี้ครับ
อ๋อสุกี้มีส่วนผสมเหมือนกัน โอ้สุดยอดเลยครับ
ครับ
อ๋อเรียกว่าแต่ละอย่างก็สามารถผสมได้นะครับ ก็เป็นยาหม่องพิมเสน มีส่วนผสมกัญชานะครับ ก็ต้องต้องศึกษาต่อไปครับว่ามีผลดีขึ้นไหม ถ้าดีขึ้นก็น่าก็น่าสนใจนะครับ เนี่ย กาแฟโบราณนะครับ
ครับผมโอเลี้ยงยกล้อครับ
แล้วก็มีมีกัญชาด้วยป่ะ
มีครับผม
ใส่ตอนไหนอ่ะ
ใส่บดระบดใส่ในกาแฟเลยครับ
อ๋อ ในกาแฟที่มาชงเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้เยี่ยมครับ รสชาติจะเป็นไง
อันนี้รสชาติจะหวานกลมกล่อมครับ
หวานขึ้นเหรอเมื่อใส่กัญชา
อ่าตัวใส่กัญชาด้วยแล้วก็มีน้ำตาลจากนมเพชรด้วยครับ
ไม่ถ้าเกิดไม่ใส่น้ำตาลนะใส่กัญชาอย่างเดียวหวานขึ้นป่ะ
ก็มันจะลดกลมกล่อมขึ้นครับ
รสกลมกล่อมขึ้นอ๋อเจอกับรสขมของกาแฟ
ใช่ครับ ครับ
ลงตัวเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้เยี่ยมครับ อืมช่วยบรรยายหน่อยนะครับ ว่าไอ้กันไอ้กัญกัญชานี่มันมีส่วนผสมยังไง แล้วก็มาปรุงกับอาหารอะไรแล้วดียังไงบ้างฮะรสชาติหรือคุณค่ามันอะไร
ใช้ประยุกต์ในการของอาหารเนี่ย ส่วนส่วนใหญ่ก็คือวัตถุดิบที่ได้มาก็ถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็คือได้รับการอนุญาตจากครับจากหน่วยงานภาครัฐที่เป็นรัฐ
อืม อ่าอย่างงั้นเดี๋ยวถ่ายหนอนนะก็ได้อ่า
รัฐวิสาหกิจชุมชนต่างๆนะครับที่ขออนุญาตไปครับ เพราะฉะนั้นอ่าในเรื่องของความรู้ที่นำไปใช้ในปัจจุบันเนี้ยเป็นการประยุกต์ในเชิงของเอาเอาตัววัตถุดิบที่เป็นตัวของกัญชาที่ที่ได้รับการขออนุญาตแล้วนะครับ มามาใช้
อืม
กับประยุกต์กับอาหารหลาย ๆ ชนิดครับ
แต่ตอนนี้ก็ยังปลูกไม่ได้ใช่ไหมฮะ
อ่าเรื่องการปลูกเนี่ยนะครับต้องร่วมมือกับส่วนที่เป็นอ่าราชการนะครับในการที่เป็นอาจจะรวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับ
ต้อง ครับ
แล้วก็
กัญชาเนี้ย
ขออนุญาตนะครับ ในส่วนของราชการที่สามารถให้อนุญาตได้ในการครอบครองและการปลูกครับผม
อืม ครับครับ
ได้ไป
คุณหมอชื่อ
วิจัย
ผมนะครับ ผมชื่อ
เพิ่มเติมจากภูมิปัญญาที่หมอพื้นบ้านได้
อ่า เทียนธรรมครับอภิญญาธรรมครับก็เป็นคุณหมอแพทย์แผนไทยที่กระทรวงสาธารณสุขครับผม
ใช้กันอยู่แล้ว ตาหลวงสีเนี่ย
ครับ ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ
เขาจึง
Sleep ใช่ไหมคะ
ใช่ดิสนิตัวนี้ครับ
ดิสลิส
แล้วอันบนกับล่างต่างกันยังไงอะคะ
อันบนนี่อันอันบนนี่คือไวอาก้า
ไวอาก้า อันนี้ดีกว่านะ
เอากี่เอากี่ขวดครับ
Deep Sleep
ขวดละสามร้อยแปดสิบขวดเดียว ขวดเดียว
อ่าแล้วซื้อหลายขวดไม่ลดเหรอ
ก็สามขวดพันหนึ่งครับ
Deep Sleep น่าสนใจนะ อันนี้ไว้ทาแก้ปวดใช่ไหม
ครับ
ขวดละสองร้อย
ครับ
สามขวดห้าร้อยผมก็จัดมาสองขวดนี่ครับ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของคุณหมอท่านนี้ครับ
ตอนนี้มันยังฮือฮาอยู่
กระสายยาตัวทำละลายที่มีผลต่อทำให้ออกฤทธิ์ได้ดีขึ้นบริโภคไม่เกินห้าถึงแปดใบ ไอเอามาคั้นเลยใช่ไหมฮะ คั้นแล้วก็มาชง ชงดื่ม
ใส่กิน
ชงดื่มล้วน
ตอนนี้ฮือฮา
เวลาโดนน้ำแข็งแล้วมันมันก็อาจจะจางลงแล้วต้องเติมเข้มกว่านี้
ๆ อันนี้ขายเลยฮะ
ขายค่ะ
อ๋อ แก้วเท่าไหร่
เก้าสิบบาทค่ะ
เก้าสิบบาทเขาเรียกอะไร น้ำน้ำใบกัญชา
ใช่ค่ะหนึ่งแก้ว้ก็จะได้หนึ่งใบค่ะ
โอ หนึ่งใบเหรอ เท่ากับหนึ่งใบ
กินไม่ควรเกินห้าถึงแปดใบต่อวัน
หนึ่งแก้วนี้ใส่หนึ่งใบ
ใช่
ใบสดเลยใช่ไหมฮะ แล้วกินแล้วจะรู้สึกไงอะ ยิ้มปั้นเลยป่ะฮะ
แล้วแต่คนค่ะ ถ้าเกิดไม่เคยกินมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องค่อยๆกินทีละนิด
อ๋อ
จนถึงแบบว่ารู้สึกว่ามันได้ผลกับเราปุ๊บเราก็หยุดค่ะ
อ๋อ อ๋อ โอเคครับ
กัญชาคั้นสดค่ะจะกินกับน้ำกระสายยาเป็นน้ำผึ้งมะนาว
เหรอ แจ๋วจริง ๆ นะครับ โอ้โห กัญชานี่สามารถใช้กับเครื่องดื่มได้หลายรูปแบบ คงจะสร้างความสดชื่นครับ คงจะได้ยิ้มมีความสุขกันนะครับ ในตอนเย็นก็ท่านรองนายก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็มาร่วมงานและก็บรรยายเกี่ยวกับเรื่องกัญชาให้ผู้ฟังได้นั่งฟังกันครับ
นำไปสกัดออกมาเป็นสารสกัดจากกัญชาเป็นน้ำมันกัญชา แล้วแต่สูตรจะมี CBD มี THC หรือมีสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อการรักษาพยาบาล กัญชาสามารถดูแลผู้ป่วยที่มีปัญหาในเรื่องของอการนอนไม่หลับ ผู้ป่วยโรคมะเร็ง ผู้ป่วยโรคต่างๆนะครับที่มีเรื่องของการทำให้ สามารถหลับนอนได้ดี สามารถคลายความวิตกกังวลนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำให้ผู้ป่วยโรคมะเร็งในระยะสุดท้ายเนี่ยมีคุณภาพชีวิตในช่วงที่เราต้องรักษาแบบประคับประคองได้ ผู้ป่วยโรคมะเร็งทุกหลาย ๆ คนคงเคยเห็นเรามีญาติมีพี่มีพี่น้องมีเพื่อนที่ป่วยด้วยโรคมะเร็งเนี่ยในช่วงสุดท้ายของชีวิตเขาถ้าเราไม่มีเรื่องของสารสกัดจากกัญชาไปช่วยเขาเนี่ยเขาก็จะ มีความทุกข์ทรมานนะครับ แล้วก็ไม่มีความสุขในในระยะที่มะเร็งกำลังลุกลามเขาในในช่วงท้ายๆ แต่ถ้าได้รับสารสกัดจากกัญชา เท่าที่ผมทราบมาทุกคนจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อย่างน้อยมีอาการอยากอาหารสามารถรับประทานอาหารได้นะครับ
ครับก็ได้ประโยชน์ได้ความรู้ แล้วก็ได้ข้อมูลเกี่ยวกับกัญชาและเสน่ห์ยาสมุนไพร ชอบก็กดไลค์กดติดตามกันนะครับ พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ thank you.